ที่ผ่านมาค่ะ โอ้โห
ครับ
ฟักทองลำรถใหญ่ ๆ เลยนะคะ มามอบให้กับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเพื่อจะให้ส่งต่อให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
อืม
ทางด้านของนายพนเซียวงโสธิไกลนะคะเป็นเกษตรกรอำเภออมก๋อยค่ะ
ครับ ครับไปกันที่ลำปางกันก่อนไปที่เชียงรายกันก่อนก็แล้วกันนะครับเชียงรายนะครับ
อ่ะค่ะ
คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายนะครับพระรัตนมุนีผู้ช่วยศาสตราจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะสงฆ์รวมถึงคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า คณะกรรมการกองทุนวัด วัดช่วยวัดนะครับแล้วก็คณะกรรมการคปภด้านสถานสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์คณะกรรมการพระคีลานุปักถากนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายก็ได้ร่วมกันในการมอบหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือแล้วก็น้ำดื่มให้แก่นายแพทย์สุรชัยปิยวรวงศ์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่จันเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชในการสร้างขวัญและก็กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ขณะเดียวกันนะคะก็ได้นำคณะมามอบหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแล้วก็น้ำดื่มค่ะมอบให้แก่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงโรงพยาบาลเชียงแสนและโรงพยาบาลดอยหลวงซึ่งถือว่าคณะสงฆ์เชียงรายนะคะได้ออกมาร่วมขับเคลื่อนแล้วก็ให้กำลังใจเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธนะคะทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
ครับ ใช่ครับ